สบายดีนางแบนนางขี่ทุกนางบ่มีอียังอ้าวจะคือว่านจิกี่ขอยทุกกระพิดไผ่อยทุกละพิดจะบอกขอยทุกกระเรไปย่องหัวเจ้าคอรายรไปขอกินเขาจจ้ากระยาเถึงเนี่ยไรคอยกระลุยกับเจ้าคอยมีทุกอย่างแต่เจ้าบ่มีอียังจ้าลุยแล้วจะเป็นยังจะเป็นจังไดฮะก็มาอวดดีแท้คอยลยุยคอยก็มีทุกอย่างคอยก็มีความสุขคอยก็มีความหูสึกดีจังไดแบบใด คอยก็มีเฮือนหลังใหญ่ใหญ่กว่าเฮือนเจ้าคอยก็มีรถง,งามๆราคาแพงกว่ารถเจ้าและคอยก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมราคาที่แพงที่สุดในโลกส่วนว่าเจ้าฮนะ่น่ะขี่รถอีห่างอยู่กระตูปเฮือนสลัมแล้วกระเป๋าฝ่ายคัคาดแล้วมันเป็นจังไดรถอีห่างกับขี่ไดคือกันก็ไปหอดคือกัน เฮือนน้อยกันนอนใดคือกันกับยู่ใดคือกันกระเป๋าไฟให้ให้มันกับพ่ายเส่เคืองใดคือกันแต่มันบ่รู้ลาบอให้โซคนเขาบนแนมบนันหนาทึกตาเขาเหม็นเอาเขาเขาบ่แม่เอออะไรมันกัเรื่องของเก้ามันกับเป็นปัญหาของเก่าบ่แม่นปัญหาของคอยก็เป็นปัญหาของเจอนแหลเจะทุกเจอยากไดยังก็บปัญใจเจอยากมียังกับบ่มี คอยบ้มีความเดือดห้อนอย่างนะข่อยกระยุของคอยทุกคอยกระยุแบบคอยก็มีความสุขเจ้าแน่ใจได้ว่จาจะมีความสึกในสภาพแบบนั้นเจ้าขึ้นมาส่วตายแต่ฮะรวยเจ้ากระยุส่วนรวยเจ้าก,ก็อยุดีๆยุ่สุสีจะชิมาดามาดูทุกแหย,ย่งฮะ่อยอยากด่าอยากดูถูกเจ้าจะมีปัญหาอย่างเบอเอ้อเออไม่นี่คอยสสั่งสอนเจ้าสั่งสอนอยางนำหนาคือเจ้ามีปัญญามาสั่งสอนอย่างคอยเอออันเจ้ามีเือนมีรถมี เป๋าแบรนด์เนมราคาแพงๆฮะน่ะเออเวลาเจ้าตกนรกไปน่ะเตะกระเป๋าเจ้าไปลงนรกนําเดอแล้วก็ไปเก็บทานอยู่อันบนข้าวต้มโมนฮกกะน่ะไปขายให้พวกเอ่อบรรดาคนที่เขาอาบนำโมนฮกยูเลยว่ะขายให้ยุมมาบานยุมมาถูดบังเดอร์เขาสิเอาบอกอ่ะมาสร้างฝาละอันเฮือนหลังใหญ่ๆงามๆเจ้าฮะน่ะแบกไปนําเดอแบกไปนํานรกผูดเดอร์เออเอาไปยูนรกผูดเดอร์ และรถงามๆราคาแพงๆเจา้าน่ะขี่ไปลงนรกพุนไปหับเอาผวกอยู่กระทะทองแดงหันไปเที่ยวน้ากันเดอแล้ากาเปอันเอาผวกอยูต่ต้นยิ้หันลงมาเออไปเที่ยวน้ากันขันยมมาบ้านบ,บัว่ายยังได้ปากดีว่าดีหลายตัวเองะนะน่ะเอยจะเฝ้าหอดเหลืองความตายความเอ,อยจะเฝ้าหอดเหลืองตอนชีวิตหลังความตายถาเถอะเฝ้าหอดตอนโตมีชีวิตอยู่เนี่ยตเส็ดจะไดดให้มันหล่อแต่มันดีดบดีมีเงินมีคำมีอยู่มีกินเกือบมูหันะ โต้หู้ได้จังใดว่าเฮาบ่มีเงินบ่มีคำเฮาก็มีอยู่แต่เฮาบ่อยักอวดชื่อชื่อกูบ่เชื่อตัวดอกตัวบ่มีหรือตัวจงบ่อวดนะเออมือใดมือหนึ่งกูสิมีหลายกว่ามึงมกูสิอวดมึงเด้อหีบนีเด้อชูๆเด้อเอออีชัดมึงกระชัดหลวันนกเล้นี่นะอืมนาเบ้มึง